สวัสดีครับ อยู่กับ Chill Trading Academy อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามีวิเคราะห์กัน 3 ตัวเหมือนเดิมเนาะ แต่หลักๆเนี่ยอยากจะมาบอกว่า โอเค เมื่อวานอ่ะมันได้เล่น มันเล่น sell ได้ เดี๋ยวจะพาไปเจาะจังหวะด้วยนะครับ แล้วก็ดูว่าวันนี้ต้องเล่นยังไง เดี๋ยวไปเจาะจังหวะเมื่อวานก่อน ภาพ 1 ชั่วโมงนะ ผมตัดกราฟแป๊บหนึ่ง ใน 1 ชั่วโมงเนี่ยชุดเนี้ยเราจะเห็นว่าตรงนี้เขาลงมาเคลียร์นี่ถูกไหมครับ ลงมาเคลียร์ตรงนี้นะครับ ลงมาเคลียร์ตรงนี้เป็น liquidity นะครับ พอเคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บมันก็มาเอาตรงนี้นะครับ demand ตรงนี้แล้วมันก็เด้งให้นะครับ การเด้งของเขาเนี่ยก็เด้งไปเกือบถึงโซน แต่ไม่ถึงติดอะไรนะครับ ถามว่าติดอะไรครับ เขาติดตรงนี้ครับ ติด flip เขาติดโซนนะครับ โซน flip ตรงนี้flip ผมใช้สีม่วง มองไม่ชัดอีกนะ เปลี่ยน ชมพูแล้วกันนะครับ โซน flip ตรงนี้เป็นสีชมพูนะครับ ปึ๊บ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  เห็นไหม เขาติดนะครับ ทีเนี้ยวิธีการขึ้นรถเมื่อวานเนี่ย ถ้าใครสมมติว่าใครไม่ทันเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดู อันดับแรกเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เราก็จะเห็นว่า ชุดเนี้ยพอเขาเด้งขึ้นมาเนาะ ชุดนี้พอเขาเด้งขึ้นมานะครับ ชุดนี้ปุ๊บเด้ง ตรงนี้ก็ต้องย่อแล้วก็เล่นบายไปก่อนนะครับ พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยเรารู้แล้วแหละว่ามันติด flip แต่เราจะรู้ได้ไงว่าตรงนี้เป็น flip นะครับ ก็คือโซนที่เปลี่ยนแนวรับเป็นแนวต้าน แนวต้านเป็นแนวรับนั่นแหละ ส่วนตรงนี้จะมี hidden ง่อยๆอยู่อันนึงนะครับ เป็น supply ง่อยๆอยู่อันนึงนะครับ ซึ่งไร้ค่านะครับ ไม่ต้องไปดูมัน โซนที่หลักๆรอกันเมื่อวานก็คือข้างบนนี้แต่ว่ามันไม่ถึงนะครับ พอมันไม่ถึงเสร็จปุ๊บมันก็ย่อลงมาเห็นไหมครับ ย่อลง ตรงเนี้ยมันไม่มี demand รับนะครับ เพราะงั้นเนี่ยการที่มันจะขึ้นแรงๆมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ลงแบบนี้หลุดมาแล้วก็เด้ง การเด้งชุดนี้จุดสำคัญคืออะไรนะครับ จุดสำคัญคือเดี๋ยวผมลบ trend line ออกด้วย จุดสำคัญคือชุดนี้นะครับ ชุดนี้กับชุดนี้เห็นไหม high มันต่ำลงอย่างนี้ ก็เลยสามารถเล่นจังหวะคาบลูกคาบดอกได้นะครับ ใช้ว่าคาบลูกคาบดอก ก็คือ sell เนี่ยเราน่าจะได้ sell กันชุดนี้ถ้าเอาชัวร์นะครับ ตรงนี้แล้วก็ stop บนนี้ แต่อย่างเมื่อวานน่ะ ผมให้ sell ตรงนี้ลงไปนี่ละ แล้วก็ให้กันหน้าทุน 85 ในกลุ่มนะ แล้วก็โดนหน้าทุนนะครับ ก็เลยอด ไม่เป็นไร แล้วทีนี้ทำไมถึงเมื่อกี้ถึงเอา trend line ออกนะครับ การที่เราจะตี trend line เมื่อกี้ เราต้องตีในรูปแบบนี้ถูกไหม ลงมาปุ๊บมันก็ติดงี้ถูกไหมครับ ชุดนี้มันเด้งเนี่ยเรารู้แล้วแหละว่าออกข้างแต่การลงของเขานั้นนะครับ การลงของเขานั้นมันลงเร็วลงแรงถูกไหมอย่างนี้มันทะลุโลไปนะครับ เราก็ต้อง ขยับออกมา เป็นแบบนี้ นะครับ เมื่อวานก็เลยลงมาแล้วทีเนี้ยวันนี้เราจะเล่นหน้าไหนล่ะ วันนี้เราจะเล่นหน้าไหน หลักๆเนี่ยเราก็จะมากาง Fibo ดูนะครับ พอกาง Fibo ดูเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยชุดเนี้ยมันบอกว่ามันจะต้องลงอีกหนึ่งแง่งนะครับ มันต้องลงอีก1แง่ง เพราะฉะนั้นแล้วชุดนี้ มันก็ต้องลงไปก่อนเนี่ย มันต้องลงอีก1แง่งอยู่แล้วนะครับ1แง่งคือเดี๋ยวมีเด้งแล้วก็ลงอีกทีหนึ่งนะ แล้วชุดนี้นะครับ โครงสร้าง sell ลงมาแรงๆ มันก็ต้องมีเด้งบ้างนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะ มันก็ต้องมีเด้งบ้างนะครับ เด้งเสร็จปุ๊บชุดนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าชุดเนี้ยนะครับ มีการทำลายโครงสร้างขา sell เพื่อให้หน้า buy กลับมาได้เปรียบ มีการทำลายโครงสร้างขา sell เพื่อให้ buy กลับมาได้เปรียบละ ก็สามารถเล่น buy ได้นะครับ ตอนนี้ เราก็ต้องรอย่อก่อนวิธีเราเห็นปุ๊บ เราเห็น demand ตรงไหนบ้างเรามี demand 2ที่ถูกไหม1นะครับเป็น demand 1เป็น demand 2เป็น demand อย่างนี้นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมจะมองว่าโอเคตรงนี้มันไม่สวยนะ ก็เอาออกไปนะครับ ตรงนี้เป็น stop hunt นะ ส่วนตัวนะ ผมมองเป็น stop hunt นะครับ stop hunt ปึ๊บลงมาเคลียร์ชุดนี้ก็ลอง buy ได้นะครับ แต่ว่าเราคงไม่ buy อะนะ เรารอเขาลงมาแหย่ตรงนี้ดีกว่า แล้วเราค่อยเล่นนะครับ แบบนี้ เพราะงั้นตอนนี้เนี่ย การที่เราได้เล่น buy จากตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งในกลุ่มมันได้กันอยู่แล้วนะ ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสนะครับ ในกลุ่มได้กันอยู่แล้ว ถ้าใครอยากได้นะครับ ออเดอร์แจ่มๆแบบนี้ ต้นรอบแบบนี้ เทรดวันละครั้งแบบนี้ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มได้นะครับ Chill Trading นะจ๊ะ ทีนี้พอเราได้ชุดนี้ขึ้นมาเนี่ย เราได้ตั้งแต่ 12 เนาะ ตอนนี้ 30 นะครับ ราคาที่เขาขึ้นไปสูงสุดมัน 1,800 จุด ซึ่งถามว่ามันพอไหม มันก็พอ แต่ range ที่เรามองกันจริงๆนะครับ range ที่เรามองกันจริงๆเนี่ย ชุดนี้เขาลงเท่าไหร่ เรามาดูกันนะ ชุดนี้เขาลงมา 8,000 นะครับ การที่เขาจะเด้งเนี่ย ต่อราคา มันต่อราคาป้าย sell อ่ะ ขอ 4-5,000 ได้ไหมขอแค่เนี้ยขอแค่แถวๆเนี้ย นะครับ ก็คือตามหลัก Market Structure ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น low ของอีก low หนึ่งพอดีนะครับ เป็น low ของอีก low หนึ่งของขาลงพอดี เพราะงั้นภาพที่เรากำลังจะจินตนาการให้เห็นกันตอนนี้ก็คือเราจะเล่นแบบนี้นะครับ ลง ชุดนี้เด้ง ขึ้นแล้ว sell ลงมาอย่างนี้ คือเราจะเล่นอย่างนี้ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูว่าเราอะ อยากได้ตรงไหน แต่คือถามว่าถ้ามันลงตรงนี้มันลงได้ไหมมันลงได้นะครับมันลงได้มันก็จะตรงตามตำราเป๊ะๆแต่โดยส่วนตัวผมว่ามันคงไม่ ใจดีขนาดนั้นมั้ง มันคงไม่ใจดีขนาดนั้นเพราะว่าตรงนี้เป็นโซน Fib ถูกไหมครับเงินตรงนี้มันเยอะเนาะอาจจะต้องขึ้นมาเคลียร์ก่อนนะครับ ตรงนี้อาจจะโดนเคลียร์ก่อนก็ขึ้นไป เคลียร์นี้ อาจจะเข้านี้ หรือบนนี้ก็ได้แล้วค่อยลง อะไรแบบนี้ นะครับแล้วถ้าเราได้ range ลงข้างบนตรงนี้ เราจะได้เล่น range ที่มันเพิ่มขึ้นผมเอาแค่โซนนี้แล้วกันเอาแค่ถึง low เนี่ยประมาณ 9,000 จุดนะครับใครไม่เอาไม่รู้ผมเอานะ ใครไม่เอาไม่รู้ผมเอานะครับเพราะฉะนั้นแล้วชุดนี้อาจจะต้อง safe กันนิดนึงนะครับรอจังหวะกันให้ดีนะรอจังหวะกันให้ดีนะครับ โซนที่เราจะเริ่มมอง buy กันก็คือเราต้องเห็นกราฟทำแบบนี้ก่อนนะ เราต้องเห็นกราฟทำอย่างนี้ก่อนนะครับชุดนี้ลงถูกไหมชุดนี้เด้งถูกไหม แล้วถ้าสมมุติว่าชุดนี้ย่อมารับเราอีกทีแบบนี้เราเด้งขึ้นสมมุติว่ามาเอาตรงนี้เลย แล้วชุดนี้ลง เราจะเริ่มมอง buy อีกทีต่อเมื่อ ชุดนี้ มันเทลงแล้วหลุดชุดนี้ เพื่อที่เราจะได้เล่น demand ตรงนี้หรือตรงนี้2ที่แค่นี้นะครับแล้วถ้าไม่ขึ้นก็คือแม่งก็ลงแล้วแหละ แต่โดยส่วนตัวผมมองว่าโอเคการลงชุดเนี้ยคือการลงมาสะสมพลังเพื่อขึ้นต่อ นะครับมันไม่ได้หลุดโครงสร้างขา sell ขา buy อะไรขนาดนั้น เนี่ยถ้าเราดูจริงๆเนี่ยใน Time Frame Day เนี่ยชุดเนี้ยมันแค่อะไรครับมันแค่ย่อเด้ง แล้วเหลือย่ออีกทีหนึ่ง เพื่อที่ว่าชุดเนี้ยมันเป็น Sideway up ถูกไหมครับ Sideway up กฎของ Sideway up คือให้เล่น sell เนาะ ลงเด้งลงอาจจะลงมาติดแถวๆนี้สักที่หนึ่งหรืออาจจะลงมาแค่นี้แล้วก็ขึ้นก็ได้ เราก็ต้องค่อยๆหา นะครับหาที่เล่นไป นะเทรดช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบยิ่งรีบยิ่งโดนนะ ยิ่งรีบยิ่งโดนนะครับ MM กันให้ดีด้วย ประมาณนั้น ไปตัวต่อไปนะครับ BTC เดี๋ยวเราต้องทำแผนใหม่นะ BTC เนี่ยเดี๋ยวเรามาย้อนนิดนึงนะครับก็คือช็อตแรกที่ทำโซนไว้ให้เนี่ยเมื่อประมาณวันที่ 20 21 เนี่ย อันดับแรกคือโซนนี้ถูกไหมครับเขาลงมาทิ่มปุ๊บแล้วเขาเด้งไปละ ลงมาจึ๊กนึงอีกทีเนี่ยอย่างที่เคยบอกไว้ demand ตรงเนี้ยเราจะไม่เล่นซ้ำนะครับเราจะไม่เล่นซ้ำชุดนี้เขาก็เด้งขึ้นปิ้วนะครับขึ้นไปปิ้ว เราก็ไม่ได้เล่นถ้า break high เดี๋ยวเราค่อยย่อเราย่อ buy กลับงี้ถูกไหม พอเราไม่ได้เล่นเสร็จปุ๊บชุดนี้มันเทลงมานะครับเทลงมาเสร็จปุ๊บมันมาติดโซนผมตรงนี้มันติดโซนผมตรงนี้ที่ผมตีเอาไว้เห็นไหมครับแทงจึ๊กแล้วเด้ง แทงจึ๊กแล้วเด้งเสร็จปุ๊บ ถามว่าการเด้งแต่ละครั้งมันเยอะไหม ดูอย่างเงี้ยแท่งมันนิดเดียวนะ เดี๋ยวผมวัดเล่นๆดู ดอกแรกแทงแล้วขึ้นน่ะเท่าไหร่ โอ้ 3,000 จุดนะครับ ดอกแรกแทงขึ้น 3,000 ดอก2 2,000 ดอกที่3อีกจึ๊กหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ จึ๊กนี้เท่าไหร่ไหนดูซิ เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้ 2,300 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะลบทิ้งแล้วนะ ผมจะลบทิ้ง ลบทิ้งนะครับ ลบตรงนี้ไป เพราะว่ามันหลุดแล้วเนาะ เราก็จะลบทิ้ง โซนนี้เราก็จะลบทิ้งนะครับ การลงอย่างเงี้ย การลงอย่างเงี้ย ชุดนี้ลงเงี้ย ลงอย่างเงี้ย ไม่แรงเนี่ย เล่นได้นะ บายได้ถูกไหมเนี่ย บายได้ ลงไม่แรงเนี่ย บายได้ ลงไม่แรง เด้งแล้วลงแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้แรงแล้วนะครับ แต่จุดที่ไม่น่า sell เนี่ย มีการเปลี่ยนแผนนิดนึงก็คือ2โซนนี้ที่วงไว้ให้นะครับ ตรงนี้ไม่น่า sell เอ้ย ไม่น่า buy ขออภัย เพราะงั้นเราลบ ลบ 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 โซนที่จะน่าสนใจจริงๆก็จะมีแถวๆเนี้ย 90,000 ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเหลืออีกที่หนึ่งแต่มันจะใกล้ๆกัน เพราะงั้นผมจะเหมาโซนให้ เดี๋ยวพาดูใกล้กันยังไง เห็นตรงนี้ไหม นี่ไหม เนี่ย 4 ชั่วโมงเห็นไหม ก็คือก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ เนี่ยเราตี 4 ชั่วโมงให้ดู เป็นอย่างนี้ พอมาใน 1 ชั่วโมงปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะไกลขึ้นนิดนึงอ่ะ แต่ 1 ชั่วโมงเราแต่งโซนกันเอาสวยๆ เอาประมาณนี้ มันจะไกลมาก เพราะงั้นต้องต่อราคานะ แล้วถ้าบายชุดนี้เนี่ย ผมอยากจะรวบ SL ทีเดียวนะ แต่มันจะไกลมากเลยนะ ผมอยากรวบ SL ทีเดียว SL จะอยู่ที่ 88,000 เนี่ย เราจะได้เข้าเนี่ยตั้งแต่ 91,000 จนถึง 89,000 อ่ะ มันไกลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องคอยดูดีๆว่าเขาจะเล่นท่าไหน อย่างชุดเนี้ยถ้าลงมาปุ๊บ แรงเด้งเนี้ยปล่อยเลยนะครับ โซนนี้ไม่ต้องยุ่งละ แต่ถ้าลงมาจิ้มแล้วก็ยืนไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ๆลงจึกเลยแล้วช่างมันเถอะนะครับ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ แต่ชุดเนี้ยถ้าลงมาตรงเนี้ย 1 2 3 ถูกไหม 1 2 และ 3 3 ลงมาตรงนี้ก็เล่นได้แหละ มันเล่นได้ มันเล่นได้ ตรงนี้น่าสนใจสุดนะครับ ใกล้สุด น่าสนใจสุด Stop Loss ค่อนข้างไกลนิดนึง แต่ว่าถ้าจะเอา safe หน่อยก็ Stop Loss แค่ 90 89 กับอีก 400 เนี่ย ได้ 89 400 เล่นได้ แต่ถ้าจะเอา safe แบบปลอดภัยเลยก็ 88 นะครับ ระวังนิดนึงนะ เพราะว่าชุดนี้ถ้าเขาลงเนี่ย การที่เราจะได้ buy อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คือรอให้เขาหลุดนะครับ รอให้เขาหลุดตรงนี้ ก็คือชุดนี้ลงมาปุ๊บ ตรงนี้จริงๆต้องเป็นที่เริ่มได้ buy แล้ว แต่ buy มันไม่ขึ้นถูกไหมครับ เราโดนโซน เรามันกินโซน buy ไปแล้ว 2-3 โซน แบบที่เราลบออกไป มันก็จะเหลือโซนที่เล่นได้อีกที่คือตรงนี้ แล้วถ้าตรงนี้หลุด เราก็จะไปเจอกันอีกทีนู่นเลยนะ ข้างล่างครับ 82,000 นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับ น้ำมันนะครับ น้ำมัน น้ำมันนะครับ ชุดนี้เนี่ยเราเคยทำแผนเอาไว้ว่าเราต้องมารอ buy ถูกไหม เรารอ buy แถวๆนี้ ซึ่งเขาก็ขึ้นให้นะ เขาก็ขึ้นให้นะครับ แล้วเนี่ยเรารอ buy กันตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ยได้ buy แล้วก็ขึ้น ชุดนี้ลงมาตรงนี้ก็จะกลายเป็น demand เนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยนะครับ ทำไมถึงกลายเป็น demand break high ไหม break high มีอะไรไหม มี demand ไหม มี ชุดนี้ขึ้นไปย่อลงมาแรงอย่างนี้ แปลว่าชุดเนี้ย demand ตรงเนี้ยพังละนะครับ พังละ ชุดนี้ลงมาเด้ง เด้ง เราก็มองว่าเด้งแล้ว sell ต่อให้ลงมา เพื่อที่เราจะได้เล่นข้างล่างนะครับ การที่เราจะได้เล่นข้างล่าง เราก็มีเงื่อนไขอยู่ก็คือเดี๋ยวให้ชุดนี้เด้งขึ้นไปก่อน เราจะได้ sell นะครับ น่าจะได้ sell กันแถวๆ 71 นี่แหละ เดี๋ยวหาโซนให้ เงื่อนไขถ้าในการเล่น sell สมมุติว่าเขาเด้งขึ้นไปให้เราบริเวณนี้ แล้วลง เงื่อนไขที่เราจะได้ buy คือต้องรอหลุด low นี้ก่อนนะ ซึ่งเราก็จะหา demand รอนะครับ demand ที่เราจะหารอโซนแรกมีตรงไหนบ้าง เอาเห็นด้วยตาเห็นแบบง่ายๆ ไม่ต้องงมอะไรเยอะ ตรงนี้ถูกไหมครับ มีตรงนี้ที่หนึ่ง stop loss ตรงไหน stop loss อยู่ 66.7 ประมาณนี้ แต่ถามว่าไกลไหม ไกลนะครับ ไกลมาก ต่อราคาดีๆนะ ไกลมากนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากประหยัดอีกนิดนึง ถ้าเรามางมหา demand เพิ่มใน 2 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็น demand อยู่ละ ตรงเนี้ยมันควรจะเป็น stop loss อยู่ละ ตรงเนี้ยมันยังไม่เคลียร์ เนี่ยเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหมที่บอกยังไม่เคลียร์ พาไปดู ตรงเนี้ยยังไม่เคลียร์นะครับ อาจจะต้องลงมาเคลียร์ก่อนนะ ถึงจะได้ buy 4 ชั่วโมงเป็นยังไง 4 ชั่วโมงตรงนี้จะมีโซนมาเพิ่ม ก็คือใช้คำว่าเพิ่มไม่ได้ 4 ชั่วโมงมันจะขยาย อย่างนี้ เห็นไหมครับ เขาจะตีอย่างนี้กันนะ แต่ผมตีแค่นี้พอ เพราะยังไงสุดท้ายเราสรุปแค่เรา SL แค่นี้นะครับ กลับมา 1 ชั่วโมง กลับมา 1 ชั่วโมง กลับมา 1 ชั่วโมง เราจะมองเป็นเด้ง sell ถูกไหม เราจะ sell ตรงไหนล่ะ อ่ะ ดู 2 ชั่วโมงก่อนมีที่ sell ป่ะ มี 4 ชั่วโมงมีไหม 4 ชั่วโมงมีครับ มีอยู่ที่เดียวเลยคือข้างบนตรงนี้ถูกป่ะ นี่คือโซน 4 ชั่วโมง เป็นตีจะได้รู้เป็น supply อ่ะ นี่คือโซน 4 ชั่วโมงนะครับ มา 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงตรงนี้มีตรงนี้ได้ แต่สวยไหม ไม่ค่อยสวย ตรงนี้เป็นเหมือน stop hunt ด้วยใน 2 ชั่วโมง ขีดไว้ก่อน 1 ชั่วโมง น่าสนใจ supply ตรงนี้น่าสนใจ ซึ่งนั่นหมายความว่า ตรงเนี้ยมันมี pool แอบอยู่ มี liquidity pool แอบอยู่ โบ๊ะอยู่อย่างนี้นะครับ ตีเอาไว้ให้รู้ว่ามี pool อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งหมายความว่าถ้ากราฟเด้งขึ้นมาถึง เราจะได้ sell กันลงไป stop มันนิดเดียว แต่ในทางกลับกันตรงนี้ก็จะมีโซนให้เล่นๆให้อีกโซนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น supply เหมือนกัน เป็น supply เหมือนกัน แล้วตรงนี้ก็จะมี flip zone แอบอยู่อีกทีหนึ่ง เห็นไหม เห็น flip zone ตรงนี้บอก นี่ flip zone นะครับ เอาสีชมพู อ่ะ ไม่ได้ต่างกันเลยเว้ย มีสีอื่นไหมเนี่ย ฟ้าป่ะ เออ นะครับ ตัวนี้เป็น flip zone นะครับ เป็น flip zone พอตรงนี้เป็น flip zone ปุ๊บ ชุดนี้เราก็จะรู้แล้วว่า โอเค ถ้ากราฟขึ้นมาถึงตรงนี้มันมีโอกาสที่จะลงไปเลย แต่เราต้องรอดูอาการก่อน ถ้าขึ้นมาแรงก็ 2 ตัวนี้ทิ้ง เรารอตรงนี้เนาะ นะครับ หรือถ้าขึ้นแรงมากเราก็ปล่อยผ่านไปเลย ประมาณนี้นะครับ สำหรับแผน sell ต่อไปใน time frame 15 ใน time frame 15 ของน้ำมันเนี่ย time frame 15 ของน้ำมันเนี่ย ก็โซนตรงนี้มันไม่สวยเห็นไหม ใน 1 ชั่วโมงมันดูดี แต่ใน 15 นาทีมันไม่สวยนะครับ เพราะงั้นตรงเนี้ยเราจะเห็น demand เอ้ย เราจะเห็น supply อยู่ตรงนี้ แต่ใน 1 ชั่วโมงอยู่ตรงนี้ งั้นเราไปดู 1 ชั่วโมงก่อนว่าทำไมเราถึงตี 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเป็น hidden hidden ตรงนี้สวยไหม hidden ตรงนี้ไม่สวย demand ตรงนี้สวยกว่านะครับ เหยียบฮะ เล่นง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ เหยียบครับ เหยียบขึ้นไปครับ stop loss ข้างบนแค่นี้นะครับ ถ้าโดดหลุดข้างบนก็เอาข้างบนอีกที ประมาณนี้นะ ทีนี้ 15 นาทีในแผน buy เนี่ย เราก็มานั่งดู demand ตรงนี้เราตีถูกแล้วนะครับ แล้วก็ใน 15 นาทีจะได้เล่นอีกที่หนึ่งคือตรงนี้ นั่นหมายความว่าตรงนี้จะเป็น demand เพิ่มของ time frame 15 นาที ซึ่งเราก็จะแบ่งได้เป็น 2 ชุด ถูกไหม ชุดแรกเรา stop ขอบโซนนะครับ ขอบโซนข้างล่าง ก็คือใครเข้าข้างบนอ่ะ 67.5 61.6 ใช่ไหม stop loss 67.2 หรือ 67.0 ก็ได้ แล้วพอหลุดตรงนี้ลงมาเราก็รู้แล้ว อ๋อ แปลว่าเดี๋ยวลงมาเอาข้างล่าง งั้นถ้าลงมาปุ๊บ เราเห็นยืนตรงนี้ หรือเห็นการเบาแรงเราค่อยเข้าก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะ วนมาทองหน่อย 15 นาที ทอง 15 นาทีผมก็ยังมองว่าก็ต้องขึ้นไปเล่น sell อยู่ดีนะครับ ขึ้นไปเล่น sell อยู่ดี ซึ่งโซนที่เรามองเปรียบเทียบกันเอาไว้เนี่ย ก็น่าจะแถวๆเนี้ยนะครับ 58 ไปจนถึง 60-70 เนี่ย เราอาจจะต้องหาที่ sell กันละ หาที่ sell กันละ มันมองหน้าอื่นไม่ได้นะครับ นอกจากหน้า sell นะ ให้ชุดนี้มันเด้งขึ้นมาแล้วก็ sell ไปก่อน แต่ถ้าใครได้ buy มาตรงนี้นะครับ แบบในกลุ่มที่ได้มาก็มีโอกาสถือไปได้ถึง 58 นะครับ ปิดแค่ 58 ก็พอนะ มันเสี่ยงละ มันอยู่กลางกรอบละนะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ